พูดหมดเลย
เอาทำอะไรกันเด็กๆทำอะไรน้องทำอะไรนะ
ทำส้มตำ
อ๋อ
ส้มตำแค่เค้กอย่างนี้เอง เพราะเลยเสียงดังมาก เดี๋ยวระวังต้องตรงข้อตาด้วยนะ มันจะเจ็บ ใช่ไหมโอ้เนี่ย เอาขาหอมอย่างนี้ ใส่นี้ก่อน
เอ้ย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 เอาลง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 สกปรกสกปรก สกปรก
เอาให้เองก่อนเนาะใช่ไหม แล้วกลับใส่มาใส่นี่เลย อยู่ตรงนี้ ดูสิใช่ไหมนะคะสีโต๊ะค่ะ นี่นะคะสีโต๊ะค่ะคุณพ่อ ตรงนี้ค่ะ ตัวนี้นะ เอามาใส่โฟมนี้ไหม ใส่โฟมนี้กันเถอะน้องเราจะเอามาแข็งที่อาจารย์ ทำเอามาแข็งนะทำอะไรก็ไม่รู้ ดินมันแตกเหมือนน้ำแตก เหมือนดินน่ะทำไมดินกลายเป็นลูกปั้น ไปเป็นลูกอ้วน โอ้กลายเป็นลูกปั้นเป็นอย่างนี้อ่ะ ดินนี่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 ทำไมมันดินเลยอ่ะน้องดูเห็นไหมเห็นไหม มันดินตรงนี้เนี่ย โอ้มันกลายเป็นดินอ่ะใช่ เป็น อันนี้ปอบ ไม่ คู่นี้น่ารักนะ แล้วคู่นี้มันไม่แตกนะ